สบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องส้มซีนหมูเลยพ่อแม่พี่น้องเป็ี่ยนอะไรเลยอนเห็ดมือซีนเนาะมือว,วันปันจันเนาะเสาฟันเสาฟันจัน,จนจเปนลีล่ยนอะไรพ่อแม่พี่น้องมากัดกับหมึกพ,พริกขี้หนูด้วยพ่อแม่พี่น้อง <c oughs> ของโปรด ของโปรดของโปรดอาจารย์ตำกาะปุ้นอาจารย์บ่าวบ่าวตัวชิคกี้ยังนะอันนี้ตำเนียงเด้อยพ่อแม่พี่น้องเนียงหัวใจใครกินกับมักแปะเด็ดมกแปะพ่อแม่เพื่อนน้องแปะบ้านเท่าหร่ปลูกมันอยูนบ้านมะเขือมีพักแงงมีพักขันทินมีพักบ้ง มามามาข้านกันแล้วกันเศษกินแหละมามามาข้มาันยัยตีพี่น้องเอฟซีบัวอยู่ไกลอยู่ไกลเนาะเอามากินเด้อตำข้าวปุ้นนี่วันนี้หวานข้าวเหนียนี่จะเอาส้มก่อนได้นี่ได้เลยเลยเลยเอาวเหยว่้าวเหนียวนี่กินตำส้มก่อน สวัสดีสวัสดีพี่น้องมาๆๆม,ม,มากินนันตำข่าปุ่นำตำตำข่าปุ่นตอนค่ำหัวหนึ่งคนโตเนะี่ะอยากกินเว้ยกินตำเพิ่งนราไปกินตำเฮ้ยเผ็ดเลยพี่น้องเผ็ดไ่ใส่หลายชี้หน่อยตำข่าปุ่นต้องแกนพี่น้อง ชาวใส่กนขอโทษวเทีามือจับแล้พี่น้องด้วยพอกินเฉ็ยนมันต้องใส่มือ,จ,มอจับมันจังแสบเนาะมันได้เฮียนะ <c oughs> กินกะพับกบ่งพักกระทินโอ้ยอ่ะม,มันแสบกระทินอ่อนๆพี่น้องตนจะคล้องเอง ลูกใส่ถังเลยพ่อแม่พี่น้องเอามาแต่พอดีได้ยำหนาวก็เข้าในเฮือนสาวปีเลยพี่น้องโบเห็นดอกเป็นมากมันเป็นอยู่ดอกแต่มันมาแต่บ่อละอันนั้นเนาะมาเป็นเนาะท่านกินเองที่ฮอนยำหนาวท่กนบอกใจแตนท่าน้าวอยากจะอยู่เอาลงไปซีเมนต์ไม่แยากเป็นหมากเลยไม่อยกกินหมากแกหมากมันเลยกินกันหลังนั้นปุ๊ กลาลังข่าวจีนน <Columbus> ั่นน่ะตันชาวต้นมาใหม่มาเต็มอยู่ครูปีจนหอดยน่ยมันหอนแย่หนาวก็ได้เก็กกินเป็นดอกตลอดเป็นหมากตลอดมันเป็นแง่ของหนาแง่ของเป็นเด้เนาะหนาท่าอยู่เป็นแปลนของเขาท่าอยู่ในหนอกก็ฮะเพื่อนเขาบันมีบนใบก็ยังบเป็นเท่าไหร กระแปะคือได้เขาก็กินตะไบไหมกินตะหยอดมามโอ้คือเขาปลูกเส้นดินกินตะหยอดมาตะกี้เขาก็ปลูกเสถังแลยว่าตัวเ้าเขาในเฮือนตอนนี้ครับมาเนี่ยเป็นปุ่มเป็นปุ่มเป็นปุ่มอยู่พี่น้องเสื้อสมูทแซ่บพ่อแม่พี่น้องเอาเลยเอาเลยสบ้ากันเลยเราออกมากันเ เก็บมันบอกเป็นหมากเก็บมากินดีก่อนไครบอกมันเป็นหมากมา้เป็นดอกบานแต่กะบบจับหน่วยโอ้ตำเหนียงกับแซบเด้เพ่อแม่ถนอมดองอภัสกันยังมากินยังแคอจะกินที่แบบจะกันยังใจของเองนี่นะ พ่อเนยน้อยบอพ่านน้อยใส่ก้อกุ้งหมด่ะ่อนยน้อยกินใส่ก้อกุ้งพ่พี่น้องมานใส่ก้อนกุ้งเนาะักอีนี่แหลผักบุ้งน้ำซจะคองบริโูกใช้ดินพี่น้องปรกใส่ซ้ำพบองนนี่แหละแไปนั่งไปนั่งอยู่บริเเก็บเอามากิน หลาเราจะพัดพักบอกอยู่บริพัชบริเนก็ได้กินได้นี้ก่นนกอนหลายเนวกินเพิ่มถ้าคิดตามชมก็ได้ตามชมซะหอมผักสะแงงคิขดฮอตอยู่หน้าเลย ามาหาจกซื้อเฮือนบอกบอกว่าเนมันจดิดลงราคาเข้าไปซื้อ,อแท็กมันจดิดลงราคาแท็กติดแล้วโดดภาษีสีุดดมาหาโจกซื้อเด้อ อืมใช่กินกับผักกับทิ้นป่ะไปพอดีดาจะกินผักก่อนเดไ๋กินใบมันก่อนพอรีดาแคลิฟอร์เนียตะกี้กับ่มมีนะแคลิฟอร์เนียคนไปบางบุ้งตุเซียนโอ้ใหญ่หลายเต็มต้นเลยคนเราไปปุ้งเนาะ ทีเด็กบอยยังบอกกิบะมี่เต็นคอยอยู่บะมี่กับปเจียวนี่ป้าตุเรืนไดใดก็เต็ม,มเลยมีคบรบ่อแม่เป็น้องคนลาวอยู่ใส่กะน่ะงน้องไม่น้องมันแบบเดียวอยู่ในบ้านเลยโอ้ว่า มังค่ามากินแสบไปคนน่ะอยากากินมังค่าก็กเสบไปอีกดรื่งกินหมูบดเองใส่ถ้วยไว้ตู้เย็นเด้อจำโอ๊ยมาคือว็น<า>กินแล้วเนะาเนะจะไทยแล้วเนาะ พริกขีนูพริกกปเมน้องคำน้อยๆจานบอกพริกกะทิจาไมาในตัวอ่อนต้อหยอดพักบ่งข่อยใส่จะอ่อนบอเพียอ่อ่อนกระก็บมากัดกินอยู่ผัดหนาน่ะ เข้าผสมกับขี้ดินนะพ่อแม่ไปน้องมันยหยาดเน่าหรือว่ายงามเซ่ใส่ถังเลยคนครับซามสตีส<า>นปูต้องเอาพูดเรพูย,ยังใส่พ่อแม่ไปน้องเราได้ใส่ยังนะน้ำเราตัดหยาดแต่ทอใส่งพื้นมันขี้ดินปกไปใส่น้ำมาแล้วหยาเปื่อยเป็นปุยเขาบอกเราใส่ปุยหรอจิตปลา ทำหน่อยโผมตัวขาดลายมาเนี่ยเอาผักขันยังเล่นต่อแล้วกันคุยเมียงเนะมันเมนมาแนวนะผักบุ้งกระเหมียงเพชรชีหน่วย สวนตัดดานนุ่มมเดลควับครับไเดรตคาตัวเดนด้านเนาะซาโบรได้ได้ร้านเนาะด้านยาคีแตดกับผากันแท่งนะน้แกงก็ต้องร้อย ขอบคุณเนี่ยเป็นเส้นคัคกดีเครือเขาไม่ได้พี่น้อง,งเ,องงงเ,อเรครือนี่ตดเองเกี <ừ> ่ยวกับมางเลยเอาไปเอาขาดดูไงไม่กัดปุ๊บแต่ใจเด้อ กินกระปุกงายมากเรื่องนำไปกินก็จะกินกระปุกในมันกินตับเปื่มาหยาบเพชรด้วยหนึ่งวันใส่บะเพ็ดเพ็ดอันนี้เพ็ดนะผิกกับบะผิกปลูกเองนี่มาใจเด็ดนอนเลย แต่แน่นอนอืมไปกนินกินกับสมจิณหมักกระดาษตุนเคิลัวนระคำะคำนีน่ใช่อม,มหมพี่อกหอมนะหอมนะ,อ,มะอืมหอมกน้ยจะกินมนเวนเนี่ประมาณตะการนใส่กระชองน่อย โอ้เดงว่ามันเพชรเพชรเฉยโอาิปกิโนปลูกเองพี่น้าก็ใช้ปูกไว้กินเอง็ดมันผูดีกัดเพชรกระโบแห้งเนาะหัวยน้าคำจิตบัดเดียวนึงก็แล้วชมสินัเพชรเพชรแบบแังไรเนาะโอคือบวกพิษไงเนาะข้ามาใส่แนวมันกลย ลืมะนะก็เรียมขอเนี่ยพนมาเไม่อยู่นตะาดเน่ยตลาดเมือตัวฮอนเอออยเดเดยวนี้เดี๋ยวบบเราก็บไปบ้านพันสมนี่วลาเมือไปเอาอิจะขำก่อนอ้าวนางไปน่งมาสิได้สมมัน ม,ม,มันแสบชมพอดีมันแสบเลยกินบุจักอิ่มพ่อแม่พี่น้องนี่ใส่ถ้วยใส่ถ้วยเข้าตะเยไม่กินเป็นอเด้เป็นบุมีนม้ำพาตัวเบิดสมจากก้อนสองก้อนบิญงูพ่อแม่พสมสี่น้องสมิ้นหมูเอา เกือบคกขวากวานกะินแส่บกินดีกินนีื้อซื้นวลม,มาคัน้นเพชรสมิตรปลาลสมปลา เผ็ดเยอเหอัเกินผู้่า่าจักควงน่าก็ยังจักควงยิงน้อยเขา,าเผ็ดเขา,ามึกินนะกเลยเนเผ็ดตัวไหนให้กินจัควบเป็นไง กินข้าวเปื่อนเก่จะของมัเสร็จดสมสามตอดได้เก่งเนีย่ยแซ่บได้ผมไม่ไปเนาะขกนอยนี่ยไม่ได้กินกินกินชอบสามครับตอนนี้ยัม่ได้กินขาวกินแต่สม น้มูน้ำตาเพื่อเพชรคุณบวานกิดได้ ăn à, tôi rồi đang mấy con đưa ừ. โอ้ยเพชรเดี๋ยวนะเพชรเผ็ดเพชรเพชรมันหายยะกี่ไรอะก็จะติ้งชมเจนาทีเหรสิบหกนั่นโดนอะไรโดนโดนหมดยะยาวาย โอเคพี่น้องอย่นดีมีแห้งแล้วพี่น้องเดอ้อโ <c oughs> ชคให้มาด้วพี่น้องเอ้ย <c oughs> พี่น้องรับพันดีมีเงินมีคำไยดีมี <c oughs>